ถ้าเข้าไปนะคะแล้วไม่โดนระเบิดออกมาปุ๊บพรวบออกมา
โอ้โห
แวบทอง1 บาทจากไอศครีมวอล ถ้าไม่โดนแป้งเลยกลับบ้านมีเครื่องเสียงให้อีก1ชุด
นี่
โอเคไหม
โอเค thank you
ถูกใจนะวันนี้ทุกคนเนี่ยนะคะเขามีคนละหนึ่งทั้งนั้นมีคุณหม่ำคนเดียว10 ลูก มาดูกันดีกว่าว่าแต่ละแผ่นป้ายเรามีอะไรบ้าง เครื่องดื่มฉลามบุกสู้ชีวิตให้เลือกอะไรเลือกหลาม
ไม่ต้องหรอกเปิดอันไหนก็หม่ำ
หม่ำมีถึง10ป่ะวันนี้1 2
เดี๋ยวพี่บวกพี่มีกี่แผ่น
เดียว
ขนาดนี้แผ่นเดียวนะ
มีแผ่นเดียว
คนแรกเลยเนี่ย
คนแรก
บวก
อะไร
รองเท้าแอโรซอฟครับ
ไม่เชื่อกองเชียร์เลยนะเนี่ย รองเท้าแอโรซอฟนุ่มเบาสบายเท้า
ไปด้วยคนไปไปด้วยคนไปฉันไปด้วยคนไปไปด้วยคนไปด้วยคนไม่บ่นอยู่แล้วก็อยากจะไปใหญ่
เบอร์5ครับพร้อมนะครับ
พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วทุกคนเริ่มนับพร้อมกัน1 2 จังได้
เลือกต่อเลยค่ะ
สมุนไพรดอกบัวคู่
สมุนไพรดอกบัวคู่ค่ะ1 2
คุณไปคนเดียว
พี่เข้าคนเดียวเหรอครับ พี่เหงาไหมครับ
เหงา
เหงา
เหงาใช่ไหม
คุณเหงาเรามีเพื่อน
นักเรียนที่นี่นะครับบ้านโป่งบริหารธุรกิจมีใครกล้าเสี่ยงคุณหม่ำบ้างครับ
คนที่กล้าที่สุดเนี่ยชื่อน้องอ้อย
น้องอ้อย ขอเชิญน้องอ้อยเลยครับ
เวลายิ้มตาเหมือนพี่หม่ำเลยเว้ยเอาใจเลือก
แล้วขนาดน้องไม่โดนแกล้งหรอก น้อง
กลัวโดนไหมกลัวไหม
กลัวไหม
มีที่หม่ำไม่กลัวค่ะ มีพี่หม่ำไม่กลัวนะพี่นะมีเธอละพี่กลัวมาก
อะไรดี
เบอร์สองอ่ะ
จังใด
ขอขอบคุณคุณจิ้มชวนชื่นนะคะ เรามีเครื่องเสียงให้อีกหนึ่งชุดมอบให้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ